มาเลยลูกมา
เงียบเงียบ
อะไร ไม่ได้กินเหมือนน้องเลยกินไข่
อุ้ย
สามใบ
รู้เลย
ก็ไม่ได้ช่วงลูกก็อยู่ยูลูกนึง น้ำหนักลดออกกำลังกายกินไข่มันล้านนะครับ <laughs> นี่กันไหนของแม่เต้า ไหนของเต้า เยอะมีคนดูน้อง800 แล้ว
ไม่ใช่อยู่ กินข้าวเลย
แม่เต้าตัวเล็กแล้ว แม่เต้าออกกำลังกายด้วย แล้วก็กินไข่มันอยู่ยูด้วย น่ารักขอบคุณค่ะไม่ได้อ่านเม้นนะคะขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ กินข้าวกับหลานนะคะกินไข่ต้มค่ะ หลานกินอะไรก็กินด้วย <laughs> วันนี้ไลฟ์สดกับหลานหน่อยน้องยูยูน้องยูจินน่ารักมากขอบคุณค่ะ ไม่ต้องออกกำลังกายยังไม่ได้อาบน้ำนะคะกินข้าวกับหลานก่อน คุณขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนคุณดูเยอะมากเลยสู้พันกว่าแล้ว1,200แล้ว
ที่เฟซเหรอคะแม่
ใช่เฟซแม่
ว้าว
คนดูอยู่ยูไง นานๆไลฟ์แม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอก หลงรักอยู่ยูไม่ไหวแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยเลยจ้า จ้าด้วยจ้าเอ๊ะเนี่ยเนี่ยต่ำหน้าต่ำตาคนนี้ลูกเจ้าเหมือนเต้าเนี่ย
มามี
หอมเลย กินข้าวกับไข่ต้มนะคะ หลานกินไก่ต้ม แม่เต้าก็กินไก่ต้ม
บ้าน
เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ยูมีคนเรียกอยู่เยอะอยู่ยูเลย